มวยคู่ที่ 8 นะครับก้องวนากับไมเคิลทุนการศึกษาไปกับที่ 6,000 นะครับต่อยกัน 5 ยกนะ ยกแรกก็เล่นวงในกันไปเลย โอเคนะครับ ยกแรกก็ว่ากันที่วงในเลยนะครับ ก้องวนาไมเคิล เสียบซ้ายไปทีหนึ่ง
แหม แข่งเมื่อสักครู่ครับ ก้องวนานี่ขาลุยอยู่แล้ว ส่วนน้ำเงินนี่ก็ ไมเคิลจอนินการช่างครับ 6,000 5 ยก ชก2พัก2ทวีชัยวกองมีครับผู้ชี้ขาดครับจากขุนหาร เน่มันมาแทงซ้าย เด้งขวาไปทีหนึ่งขวาไปอีกแม่ก้องวนานี่ดุเหลือเกิน อ้าว แม่เจอก่อยทุบหลังแล้วมีอาการครับ เรียบร้อยเลย โอ้ ก่อยทุบหลังเลยก่อยวนา
กินง่ายครับคู่นี้ นะครับ หอดตีหนึ่งมอนอพี่น้องเลย คือเสียแล้วก่อนตีหนึ่งอยู่ดอก